ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง misterkch ครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการสุ่มกาชาปองตู้ใหม่นะครับผมก็คือตู้มังกรทะเลนั่นเองอ่าเป็นวิญญาจารย์ระดับ เอส เอส อาร์ ที่เข้ามาใหม่วันนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกลือหรือเปล่าครับสำหรับ อี พี นี้ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมนะผมฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของรางวัลสเต็ปเขามีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลย สุ่มกาชาปองครบ สามสิบ ใบ สี่สิบห้า ใบ แล้วก็ เจ็ดสิบ ใบนะผมจะได้ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ระดับ เอส เอส อาร์ นะอ่าก็จะมีมังกรทะเลอยู่ในตู้ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมแล้วก็จะมีนี่เสือไปด้วยนะ น้องตัวที่แล้วนะครับผมแต่ก็จะไม่มีหกปีกกับปีพี่ตรงนะเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตู้พวกนี้ แล้วก็ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบก็จะได้นี่เลยมรกตทองนะเอาไว้อัพกระเป๋านะอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังนะหลังจากเราสุ่มกาชาเสร็จแล้วว่าเอาไว้อัพกระเป๋าอะไรนะแล้วก็จะเลือกได้อย่างนึงคือนี่เลยกระดูกวิญญาณระดับสามดาวผมส่วนหัวนะผมไม่แนะนำให้เลือกนะให้แนะนำให้เลือกวัสดุที่ไปอัพกระเป๋าดีกว่านะอ่าไปเราไปดูในส่วนของหนึ่งร้อยเก้าสิบใบกันดีกว่า ก็จะเป็นกระดูกวิญญาณระดับ หนึ่งแสนปีของตัวละครนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมแล้วก็หรือว่าเราจะเลือกเป็นตั๋วสุ่มวิญญาจารย์แยกสายก็ได้นะแต่ไม่แนะนำนะเอาแสนปีเขาเก็บไว้ดีกว่าไหนๆได้ตัวมาแล้วไงแล้วก็ระดับสามร้อยใบก็จะได้นี่เลยโซ่มรกตเอาไว้อัพขึ้นเป็นดาวแดงนะผมอัพกระเป๋าขึ้นเป็นดาวแดงนะหรือว่าจะเลือกเป็นกระดูกสี่ดาวก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำนะไม่ค่อย work หรอกเลือกนี่ดีกว่าที่อัพกระเป๋าดีกว่าแล้วก็การันตีเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะ นี่ครับสามร้อยใบเหมือนเดิมนะครับผมไปเดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มทั้งหมดสามร้อยใบนะผมมีกาชาอยู่ทั้งหมดห้าร้อยสิบเก้าใบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เจ้าตัวมังกรทะเลเนี่ยกันที่ใบที่เท่าไหร่นะแต่ผมว่านะ อี พี นี้ผมน่าจะไม่เกลือนะผมผมก็พูดอย่างเงี้ยทุก อี พี แหละ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยลุยกันเลยดีกว่าสิบใบแรกไม่รอช้า มา มาหน่อยนะอาจารย์เออหลงขอแบบหมุนลูกแก้วดีๆหน่อยนะสำหรับสิบใบแรกอย่าเพิ่งเกลือนะ เดี๋ยวดูเลยว่าเราจะได้ เอส เอส อาร์ เยอะแค่ไหนกันเชียวโอ้ยสิบใบแรกเอาแล้วเอาแล้วเอาแต่ได้น้องตัวนี้ก็โอเคอยู่นะผมอยากได้พอดีน้องเสียงเสียงนะ ไปลุยกันเลยต่ออีกสิบใบที่สองผมจะกดแบบรัวๆเลยนะ เราจะไม่ชักช้าครับแต่คลิปมันจะยืดเยื้ออือหือ อือหืออือหือ สุดยอดสุดจริงๆเนี่ยผมเปิดกาชาทีไรทุกเกมนะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะเห็นไหมรอบที่แล้วเหมือนกันเสียวไปถ้าใครได้ดูก็จะบอกว่าสุดยอด <laughs> สุดยอดของเลทแห่งความเกลือผมนั่นคือราชาแห่งความเกลือของตู้เลทนะครับผม มาอีกทีครับ สามสิบใบได้ เอส อาร์ มาสองตัวโอ้โห เกลือกว่านี้มีอีกไหมออกก่อนออกก่อน <laughs> ไม่ได้แล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวกดรัวๆไม่ไหวเลยแล้วมาหมุนสักทีนึงก่อนหมุนหน่อย ไม่หมุนไม่ได้เลยโอ้โหแรงจริงๆของเขา เลทเขานี่แรงจริงๆกาชาปองเกมนี้เนี่ย มาหน่อยสีทองเออโอ้โหสี่สิบใบมาตัวหนึ่งนี่มาน้อยจังนะเอ้าอะไรครับเนี่ย มังกรสมุทรหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับผมมังกรทะเลนะผมไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะ มับโอ้โห เลทสี่สิบใบออกแล้วครับ ชิวๆนะครับตู้นี้ถือว่าออกง่ายครับผมเลท ไม่ดู action ครับหน่อยฟุบฟับฟุบฟับมังกรทะเลวิญญาจารย์ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมมาแล้วครับ ตอนนี้ทีมผมนะขาดอยู่ตัวเดียวนะที่ยังไม่เคยได้เลยคือใต้มู่ไปนะครับผมลูกพี่ใต้นั่นเองมาเห็นไหม พอเราได้เจ้าตัวมังกรทะเลแล้วใช่ไหมก็จะเปิดนี่เลยอธิษฐานเทพสมุทร บึบอ่าก็จะกลายเป็นสุ่มวงแหวนระดับหนึ่งแสนปีเราจะมาสุ่มตู้นี้กันเลยนะครับผมเราจะไม่ไปสุ่มตู้นั้นนะเผื่อจะได้วงแหวนระดับหนึ่งแสนปีนะผมเลือกเลือกได้เลยนะว่าจะเอา option ไหนสายไหนนะ ก็การันตีอยู่ที่สามร้อยเหมือนกันนะอ่าเรามีโอกาสได้นะครับผมเนี่ย เรามีโอกาสได้แน่นอนนะไปเลยสิบ roll แรก เพราะว่าเราออกแค่สี่สิบใบเองเรามีโอกาสสุ่มตั้งสองร้อยหกสิบใบนะมันมีโอกาสนะที่จะออกระดับหนึ่งแสนปีนะผมสำหรับวงแหวน มาหน่อยวงแหวนแสนปีขอวงแหวนแสนปีหน่อยโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเกลือไม่ไหว มาหน่อยรัวๆเลยครับรัวๆผมจะไปแบบรัวๆเลย มาหน่อยครับเออยังได้ม่วงเยอะอยู่นะยังดีนะไม่เอาฟ้ามาเยอะ ฟ้าเยอะนี่ไม่ไหวเอาเยอะเกินบางทีโอ้โหเยอะเกินจะเยียวยา ไปเลยอีกสิบใบ เอส อาร์ ก็ไม่ค่อยออกนะดูดิสามสิบสี่สิบใบออกทีนึงถือว่าเกลืออยู่นะผมว่านะโอ้โหสามสิบใบสี่สิบใบออกตัวสามสิบใบสี่สิบใบออกตัวนี่อะไรเซียวไป โอ้โหผมได้สองดาวแดงแล้วไม่เอาไม่เอาออกก่อนออกก่อน ไม่ work ครับตัวละคร มา มาหน่อยมาหน่อย การเออหลงเอาดีๆเอาดีๆนะครับเอาดีๆครับรอบนี้ ขอแบบเอสอาร์สองตัวเบิ้ลๆสักทีสิโอ้โห ไม่มาเลยว่ะอืม ออกยากออกเย็นจริงนะ เอส อาร์ ตู้นี้นะ rate เนี่ยสุดยอดเลยดูเลย สี่สิบใบออกตัวเหรอไม่ไหวนะออกมาหน่อย เอส อาร์ โอ้โห โอ้โหเกลือจริงๆนะผมว่าตู้นี้ ไม่ไหวอ่ะผมมัน สุ่มมาแล้วเก้าสิบใบได้ เอส อาร์ แค่สองตัวเองนะดูดิ โอ้โห สี่สิบใบออกตัวสี่สิบใบออกตัวดูแล้ว มาหน่อยมาหน่อยมาสองตัวเบิ้ลๆหน่อยดิมาสองตัวเบิ้ลๆหน่อย มาสองตัวเบิ้ลๆหน่อยโอ้โหมาตัวเดียวอีกแล้วตัวอะไรเนี่ย โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ใช้อีกแล้วตัวที่ใช้ก็ไม่มานะ ไปรัวๆเลย รัวๆรัวๆรัวๆออกมา เอส อาร์ เอส อาร์ หน่อยสีทองหน่อยสีทองหน่อยโอ้โห ไม่มาครับผม ไม่มาเลย สีทอง สีทองไปไหนหมดเนี่ยไปอีกสิบใบ มาหน่อย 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 มาหน่อยสิครับ โอ้โห ฟ้าล้วนๆ โอ้โห ออกยากมากเลยนะ เสี้ยวพระจันทร์ระดับแบบสี่สิบขึ้นไปเลยถึงจะออกอ่ะ โอ้โห ไป อีกสิบใบ ทำไมมันออกยากขนาดนี้เนี่ย นี่มันทำตู้มาเฉพาะผมคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ผมความความเกลือนะ <laughs> ดูดิ โอ้โห แจ่มจริงๆ ทำตู้มา โอ้โห เรท เอส เอส อาร์ ออกยากยากนะตู้นี้นะ ถ้าใครมีกาชาน้อยๆ ผมก็จะแนะนำให้ข้ามดีไหมก็ไม่ดีอะเพราะว่าของที่ไว้อัพกระเป๋ามันค่อนข้างดีนะ เอ้า ใครเนี่ย จูจูชิง อยากได้ลูกพี่ใต้อะผมไม่มีลูกพี่ใต้ตัวเดียวเลยนะ ในนี้นะ ขอลูกพี่ใต้หน่อยได้ไหม ขอลูกพี่ใต้ทีเถอะ ใต้มูไปอ่ะขอใต้มูไปนั่นจะได้ครบทุกตัวตัวละคร ขาใต้มูไปเลย มังกรสมุทรมาหน่อยก็ได้อัพดาวหน่อย มาตัวเดียวเองนะ เอส เอส อาร์ ได้น้อยจังเลย โอ้โห อี พี นี้นี่ แม่งเกลือสุดๆนะ แต่มันไม่เกลือแค่ว่าไม่ได้กับมังกรสมุทรตอนการันตีนะ แต่ยังไงผมก็สุ่มถึงการันตีอยู่แล้วนะ ขอออกหน่อย โอ้โหแล้วปวดหัว กุ้ม กุ้มหัวจังเลย เจอแบบนี้ผมได้กุ้มหัวจังเลยเนี่ย โอ้โห ดูเลย ไป ลุย รัวๆเลย มันจะไม่ออกเลยหรือว่า เอส อาร์ เนี่ยฮะ อื้อหือ แสนปีก็ไม่ออก โอ้โห ดูดิ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกี่ใบแล้วเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบใบแล้วนะ ไป กาชาเยอะไม่กลัวหรอก มีห้าร้อยกว่าใบ มันจะไม่ได้เลยหรือวะ มาหน่อย มาหน่อย แสนปี แสนปีมาหน่อย แสนปีมาหน่อย โอ้โห ฟ้าม่วง ฟ้าม่วงอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ย พักหลัง เฮ้ย เฮ้ย เบาหน่อย เฮ้ย ไป รัวๆ หรือว่าเราสุ่มช้าไปเขาสุ่มกันหมดแล้ว <laughs> อาจจะไม่ใช่หรอกมั้ง มาสีทองหน่อย เออ โห ตายแล้วก็จะออกแต่ละตัว ใครนะครับ ออสการ์หรือเปล่า ออสการ์ โอเค ยังดีอยู่นะ ถือว่าใช้อยู่ ไป ไป รัวๆเลย มารัวๆเลย มาสีทอง สีทองหน่อย โอ้โห สีทองนี่ออกยากจังเลยวะ โอ้โห ผมสุ่มตู้นี่ผมหงุดหงิดยังไงนะแม่ ออกเนี่ย ไป อีกสิบใบ กดมันมือเลยเวลาเราเปิดกาชาแต่เวลาเราดองในดองเหนื่อยเหลือเกินเนี่ย โอ้โห ดูดิ มันรู้ว่าเรามีกาชาเยอะหรือเปล่า มันให้แบบ โอ้โห สองร้อยสิบใบแล้วให้ตายเฮโรบิน คุณออก เอส อาร์ น้อยไป เรามาดูนะว่าได้ เอส อาร์ กี่ตัวนะ แต่นับได้นะตอนท้าย มาหน่อยครับ เร็วๆเร็วออกหน่อย สีทองหน่อย ทองหน่อย ทองหน่อย เออ ยังดี ออกไวหน่อยรอบนี้ โอ้โห น้องเยี่ยน น้องเยี่ยนน้องจะมาจนห้าดาวแดงเลยหรือ โอ้โห อะไรไม่จะขนาดนั้น มาหน่อยสีทองมาหน่อย สีทองมาหน่อยโอ้โหฟ้าล้วนๆเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ยังไงเนี่ยยังไงดีเนี่ยยังไงดีเนี่ยโอ้โหแสนปีก็ไม่ออกอุตส่าห์สุ่มได้มังกรสมุทรแบบไวๆเอ้ยมังกรทะเลแบบไวๆนะ ไปอีกสิบใบ มา มา มามามาหน่อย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 สีทองสีทองหน่อยเออออกไวหน่อยนะรอบนี้นะ ไอ้อ้วนโอเค ถือว่าใช้นะครับถือว่าโอเคอยู่นะตัวที่ใช้ได้ผมโอเคนะถ้ามันได้เนี่ย ไอ้ตัวไม่ใช้เนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะมา ขอจูชิงสักตัวนะจูชิงผมเพิ่งห้าดาวเอง ลูกพี่ใต้เนี่ยลูกพี่ใต้นี่ออกยากมากเลยนะผมไม่รู้เลย skill มันทำอะไรได้ลูกพี่ใต้เนี่ยแหมตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยได้เลยผมเล่นตั้งแต่วันแรกนะเกมนี้วันแรกที่เข้าเซิร์ฟไทย ยังไม่มีใต้มูไปสักตัวแล้วมันกระดิกมาในไอดีผมเลยนะขาดอยู่ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหออกนะเหอะ มาหน่อยครับลูกพี่ใต้ครับขอลูกพี่ใต้กับแสนปีแล้วตอนนี้ลูกพี่ใต้กับแสนปีโอ้โหจัดไปเลยครับฟ้าสิบใบ <laughs> โอ้โหแม่งสุดยอด ผมจะเปิดแบบรัวๆนะครับรัวๆแล้ว รัวๆแล้วมาแล้วสีทองลูกพี่ใต้ไหมลูกพี่ใต้แสนปี มังกรสมุทรนะถ้าทรงเนี้ยนะทรงแบบเมื่อกี้เลยเออก็ยังดีว่าอัพดาววะ เหลือกี่ใบนะครบสามร้อยอีกสามสิบใบนะต้องออกก็ละสามสิบใบเนี่ย ขอสักตัวนะอย่างน้อยสักตัวนึงนะสามสิบใบเนี่ย สักตัวนึงโอ้โหแต่ พูดถึงก็เสียดายวงแหวนนะต้องเอาอ่ะต้องให้ถึงวงแหวนนะ มาหน่อยโอ้โห รอบนี้ขอเป็นวงแหวนแล้วกัน <laughs> ไม่เอาลูกพี่ตรงลูกพี่ใต้อ่ะ อยากได้วงแหวนแล้วไม่อยากเปิดเกินสามร้อยเนี่ยผมว่ามันเปลืองกาชากว่าจะเก็บได้แต่ละใบเนี่ยโอ้โหลำบากยากเย็นยากเข็นแสนเข็น <laughs> ดูดิ แม่งไม่รู้เลยว่าเราเก็บกาชายากขนาดไหน แม้กว่าจะดองเพชรดองอะไรมาได้ดูมันให้เลทแล้วยี่สิบเจ็ดใบแล้วนะ โอ้ยเกือบประจันยี่สิบเจ็ดแล้วไปสิบใบสุดท้าย ออกนะแสนปีถ้าไม่ออกก็ต้องเอาจนถึงอะ <laughs> ดูแล้วเอาจนถึงการันตีอะวงแหวนนะมาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้วออกหน่อย ออกหน่อยสีทองยังไม่ออกเลยโอ้โหเหลือเชื่อ โหอะไรเนี่ย แต่ว่าสิบใบเอ้าจัดไปสิบใบ โอ้โหมันผ่านกาชาดีจริงๆเลยเฮ้ยกิจกรรมเนี่ยเฮ้ยเอสอาร์ก็ออกน้อยนะถือว่ามาออกน้อยแบบโอ้โหน่าผิดหวังมากเลยนะสำหรับเลทตู้เนี้ยผมยอมรับเลยน่าผิดหวังจริงๆเลยดูดิจะออกอะไรอะแสนปีหรือเปล่า ยังไม่ออกนะแสนปีนะ โอ้เลยน่าเอ้าโอเคยังดี เหลือกี่ใบนะแสนปีเนี่ยสามสิบใบนะเอาจัดไป ไปให้สุดไหนๆก็มาแล้วล่อไปสรุปแล้วสุ่มไปสามร้อยกว่าใบนะครับผม อี พี นี้ โอ้โหว่าจะดองไว้ตัวหน้าในตัวอะไรจะมาผมจะดองทันน่าจะทันอยู่แล้วกิจกรรมมาเยอะช่วงนี้ โอ้โหดูเด็ดเลทตู้ ยอดเลยไป มาเอาให้หมดกาชานะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เพื่อแสนปีเราโอ้โหมันมาการันตีเลยเพื่อแสนปีเว้ยเฮ้ย เราไม่โดนการันตี มังกรทะเลนะเราโดนการันตีแสนปีนะเหลือกี่ใบนะผมเช็คก่อน เดี๋ยวอีกสิบใบพอดีเอาจัดโอ้โห เอส อาร์ ออกแล้วสิบใบเนี้ยเรียกว่าจันก็จะเต็ม มามาสองตัวเลย สองตัวสักรอบนี้ปิดท้ายสวยๆหน่อยเลย ปิดท้ายสวยๆหน่อยอ๋อแสนปีวงเดียวแล้วดูแล้วไม่มีอะไรเลยโอเค แต่ยังดีนะ ยังดีที่มันออกมาให้เราไม่ดูแล้วโอ้โห ลมเสีย โอเคนะครับผม เดี๋ยวรับของข้างล่างเราไปเปิดดูดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มอีกนะไปแต่ผมจะพาไปซื้อไอ้นี่ด้วยไอ้เจ้ากระเป๋านะไม่แน่ใจเรียกกระเป๋าด้วยเดี๋ยวเอาไปดูก่อน ไปก่อนอื่นเราไปเปิดนี่เลยวิญญาจารย์ระดับ เอ เอส อาร์ ที่เราได้กันมาก่อนนะสามใบขอลูกพี่ใต้นะนี้ ลูกพี่ใต้ ใบแรก โอ้จู่ๆชิงโอเคผมใช้นะตัวนี้ มาอีกตัวนึงลูกพี่ใต้ อืมเบญจมาศโอเคอยู่ ใต้มูไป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 มาหน่อย อือหือมังกรฟ้าลูกพี่ใต้ออกยากจริงนะ ไอ ดี ผมเนี่ย มาเดี๋ยวเราเลือกของนี่เลยนะเอาไว้อัพอันนั้นโอเคนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาอัพให้ดูนะแป๊บนึงเลือกไว้ก่อนเลย อ่าส่วนอันนี้ก็เลือกกระดูกวิญญาณเข้าไปแล้วกัน โอเค ไปเดี๋ยวผมไปซื้อนะนี่เลยนะ ให้เพื่อนเข้ามาที่ร้านค้าสำนักนะครับผมแล้วก็นี่เลยร้านค้าเพชร อยู่นี่เลยนะนี่เจ้านี่เลยกระเป๋าร้อยปรารถนานะอ่าเก้าร้อยแปดสิบเพชรนะซื้อไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำอะไรได้นะเจ้ากระเป๋าใบนี้ นี่ดู status เขามั่งนะว่าทำอะไรได้ หนึ่งดาวม่วงนะผมนี่ผลลัพธ์คุณสมบัติดาวกระดูกวิญญาณบวก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าค่อนข้างดีนะ ซึ่ง status ของกระดูกวิญญาณทั้งหมดนะพวก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยบวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับหนึ่งดาวม่วงนะอ่า แล้วก็ลังอสูรกระดูกวิญญาณ drop กระดูกวิญญาณเพิ่มเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเดิมอ่าค่อนข้างดีนะผมใช้ได้ใช้ได้เรามาดูในส่วนของหนึ่งดาวเหลืองกันบ้างดีกว่า คุณสมบัติของกระดูกวิญญาณบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเยอะนะเยอะขึ้นมาใช้ได้เลยนะแล้วก็ลังอสูรน่ะพวก drop กระดูกวิญญาณน่ะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือ drop เพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะค่อนข้างดีเลย และนี่เลยระดับหนึ่งดาวแดงนะผมค่าโชคดีของกระดูกระดับ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดบวกห้าอ้าวเห็นไหมดีมากเลยนะผมคือทำให้เราตีบวกกระดูกวิญญาณมีโอกาสติดดาวมากขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วก็คุณสมบัติดาวของกระดูกวิญญาณก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็เหมือนเดิมครับลังอสูร drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้เลยสองดาวแดง เลือกหนึ่งอาชีพชีพจรวิญญาณของกระดูกวิญญาณส่วนนอกจะเป็นผลพร้อมกันสองเส้นอ่า คือยังไงใช่ไหมก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆมีสองดาวแดงอันเนี้ยอย่างสมมติมันจะเลือกได้หนึ่งอาชีพนะก็คือสมมติเราเลือกสายว่องไวเป็นถังเฉินใช่ไหมกระดูกวิญญาณส่วนกลางอ่ะเขาก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคือผลลัพธ์ของมันจะใช้ได้ทั้งหมดสองอย่างเลยแต่ต้องไม่เป็นกระดูกวิญญาณชิ้นเดียวกันนะอ่าคือตอนเนี้ยมันใช้ได้แค่ชิ้นเดียวชิ้นที่เราเลือกติ๊กถูกอะแต่ถ้าเกิดเรามีกระดูกเนี้ยเป็นสองดาวแดงนะมันก็จะใช้ได้สองชิ้นเองอ่าค่อนข้างดีนะปาผมจะพาเพื่อนไปพัฒนาเลยดีกว่าตอนนี้เราก็จะพัฒนาขึ้นได้เป็นระดับหนึ่งดาวแดงนะเห็นไหมเราได้อันนี้มาหนึ่งชิ้นนะพัฒนาก็กลายเป็นดาวเหลืองนะปุ๊บอ่าเราได้นี้มาหนึ่งชิ้นหนึ่งก็กลายเป็นดาวแดงนะครับผมปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอืมค่อนข้างดีนะพลังขึ้นมาเยอะเลยนะ คุณสมบัติกระดูกวิญญาณก็บวกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างดีเลยส่วนถ้าเราจะอัพขึ้นเป็นระดับสองดาวแดงใช่ไหมเราต้องอัพเนี่ยจากเลเวลหนึ่งใช่ไหมไปเลเวลสิบสองก่อนก็คือต้องใช้หินจนเท่านั้นเห็นไหมอัพขึ้นไปเลเวลสิบสองปุ๊บพอหลังจากเลเวลสิบสองปุ๊บเราก็มาเลื่อนตรงนี้เลยระดับดาว เห็นไหมมันจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเราถึงเลเวลสิบสองแล้วก็ใช้หินได้อีกห้าสิบสี่หินในการอัพเป็นสองดาวแดงอ่ามันจะขึ้นเป็นเลเวลสิบสามนั่นเองนะค่อนข้างดีเลยใช่ไหมครับผมก็ใช้ได้นะสำหรับเจ้ากระเป๋าวิญญาณเนี่ยใครไม่มีก็ต้องมีผมบอกเลยต้องมีมันสำคัญมากมันเพิ่มพลัง status เราเยอะมากเพราะว่ามันเพิ่มเกี่ยวกับกระดูกวิญญาณล้วนๆเลยไงค่อนข้างดีเลยนะก็โอเคนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ